สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะที่กำลังเข้ามาเยี่ยมชมทางช่องทางโปรฟอร์ดรถสวยของแอมอยู่ตอนนี้นะคะสำหรับวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆสำหรับรถ 4 ประตูรุ่น XL Plus นะคะราคา 749,000 บาทในชุดสีของสีขาวนะคะเรียกได้ว่าคันนี้แต่งได้สุดโหดสุดฮอตสุดฮิต มากๆนะคะสำหรับฟังก์ชันที่เราใส่ให้ลูกค้าทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งนะคะไม่ว่าจะเป็นของแถมพื้นฐานทั้งหมดนะคะเรามีรับประกันภัยเข้าไปในประกันภัยชั้นหนึ่งให้ลูกค้าด้วยนะคะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลหรืออยู่ที่ไหนก็ตามนะคะเรามีบริการด้านไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ลูกค้าถึงที่เหมือนกันนะคะสำหรับโปรรถคันนี้นะคะเป็นโปรแต่งฟรีนะคะรุ่น XL Plus 4 ประตูนะคะในชุดสีของสีขาวเรามาดูกันว่าแอมใส่ชุดแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างเนาะ อันดับแรกเลยนะคะจะเป็นตัวสกู๊ปที่ลูกค้าเห็นที่อยู่บนฝากระโปรงตัวนี้นะคะเป็นสกู๊ปสีขาวตัดสีดำด้านนะคะกระจังหน้า FORD นะคะเราเปลี่ยนจากกระจังเดิมๆใส่เป็น FORD เป็นภาษาอังกฤษให้นะคะก็ไฟหน้าค่ะที่เราใส่เพิ่มให้ลูกค้านะคะแล้วก็ไฟตัดหมอกจากคู่ตัวโรงงานตัวนี้จะไม่มีให้ลูกค้านะเราใส่ออปชั่นเสริมเพิ่มเติมให้ลูกค้าด้วยนะคะ สำหรับ ชุดแต่งทั้งหมดนะคะเราแต่งให้ลูกค้าฟรีๆไม่มีชาร์จค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มทั้งสิ้นเลยนะคะ ดูด้านข้างนะคะ จะเป็นล้อแม็กนะคะล้อแม็กของยาชิโยดะนะคะแล้วก็ เป็นยางลายแม็กซิส Bighorn 764นะคะเรียกได้ว่าเข้ากับซุ้มล้อขนาด6 นิ้วสีดำเงาเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าอยากได้อะไรนะคะลูกค้าทักเข้ามาหาเซลล์ได้เลยนะคะไม่ว่า จะเป็นส่วนลดหรือว่า ลูกค้าจะประกอบอาชีพใดๆก็แล้วแต่นะคะทักเข้ามาหาเซลล์ดีกว่านะคะเซลล์ยินดีให้คำปรึกษาทุก ข้อ สงสัยนะคะครอบมือเปิดเบ้ากันรอยมือเปิดนะคะราวหลังคาฟิล์มกันสาดตัวนี้ไม่มีให้นะคะเราใส่เสริมให้ลูกค้าทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในนิดนึง สำหรับภายในนะคะออปชันแอมก็ยังจะโชว์ลูกค้าทุกท่านเหมือนกันนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องทาง YouTube Pro Ford รถสวยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว เบาะหนังนะคะจากเบาะผ้าเราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ลูกค้านะคะเดินตะเข็บด้ายแดงเพิ่มความสปอร์ตหรูหราให้กับตัวรถนะคะแล้วก็กล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหลังด้วยนะคะแล้วก็จอ Android ขนาด 8 นิ้วด้วยนะคะที่เราเปลี่ยนออปชันเสริมให้ลูกค้านะผ้ายางกระดุมนะคะเราก็ใส่ให้ลูกค้าด้วยนะคะเรียกได้ว่าคันนี้แต่งได้สุดคุ้มจริงๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ออเดอร์รถกับเรานะ ชุดสีทั้งหมดของเขาจะใส่เป็นสีดำเงาทั้งหมดนะคะ เพื่อให้เข้ากับสีรถสีขาวที่มันดูเงาเงาสวยๆนะคะ ตัวนี้เป็น roll bar ของ Outlander นะคะ เป็น roll bar Outlander ที่เราใส่เพิ่มให้ลูกค้านะ มาพร้อมคู่กับตัวกันชนท้ายเหล็กของ Outlander เช่นกัน นะคะ ใส่กล้องมองหลังให้นะคะ ใส่สติกเกอร์ Ranger ให้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าออปชันตัวนี้ สุดฮอตจริงๆนะคะ ใครไม่ดูถือว่าพลาด ใครไม่ซื้อถือว่าพลาดเลยทีเดียวนะคะ
พร้อมกับ กันชนหลัง
เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันด้านหน้าดีกว่า นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ประกอบอาชีพใดๆก็แล้วแต่นะคะ อยากได้โปรโมชั่นแบบรถคันนี้นะคะ ราคารถไม่สูงมากเหมาะสมกับสมรรถนะของราคาจริงๆนะคะทักเข้ามาหาแอมได้เลยนะคะ แอมยินดีจะให้คำปรึกษาลูกค้าทุก ข้อเสนอเลยนะคะ เอาเป็นว่า ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้าไปกดติดตามทางช่องทาง YouTube โปรฟอร์ดรถสวยของแอมด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางของเพจ Facebook โปรฟอร์ดรถสวยให้ด้วยนะคะ ภายในนั้นจะมีข้อเสนอดีๆ ให้ลูกค้าได้เลือกชมกันมากมายเลยนะคะสำหรับวันนี้แอมขออนุญาตลาไปพร้อมๆกับรถสวยๆคันนี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ